ได้สองข้าง ขายกไม่ได้สองข้าง
มีที่ศอกครับ
ยกได้ไหม
พี่เขาตัดกางเกงได้ไหม
ยกได้หน่อยเดียว
งอได้อะไรได้ไม่รู้ใช่ แต่ที่มันไม่ได้อาการมันเป็นยังไงมันเจ็บหรือว่ามันปวด ปวดอย่างเดียวนะลองถ้าปวดแล้วลองงอขาไหวไหม ไม่ไหวเลยนี่ลองเลยใช่ไหม
อ่า อย่าพี่งองอนิดนะ เจ็บไหม
ขยับปลายเท้า
ได้ แล้วข้างนี้อ่ะ ยกได้ไหมข้างนี้
ข้างนี้ได้ ปวดเหมือนกัน
ลองลอง
ลองงอนี่งอขา
จะได้รู้ว่ามันงอได้หรือไม่ได้
โทษนะ ยังยัง น้องบอกไม่แน่ใจว่าสิทธิ์อยู่ที่ไหน ระวังแขนนะ กอดอกไว้ก่อนนะ เดี๋ยวขอบัตรประชาชนหน่อย
อยู่ตรงนี้พี่ ตรงกระเป๋าหลังนะพี่
อ่ะหยิบออกมา
เปิดเลย อยู่นะ
เพิ่มเติมสิบห้าบาดเจ็บชายรายมีการปวดขาบริเวณด้านขวามีแผลถลอกตามร่างกายสาเหตุ เอ็ม ซี เฉี่ยวชนรถไม่ทราบผู้กรณี สยามนนท์คันที่หนึ่งดำเนินการนำส่งรพพระนั่งเกล้าเวลานี้เปลี่ยน
ช่วยเหลือผู้ป่วยชายหนึ่งราย สิบห้าโรงพยาบาลบางกรวยสิบหนึ่งห้าเก้า
สองเก้าห้าหนึ่งสี่สามสองเก้าหนึ่งสี่คันที่หนึ่งวันติดรอพอพระนั่งเก้าเตรียมรถยี่สิบสองศูนย์ พระนั่งเก้าสยามนนท์
อ้าว กอดอกไว้ก่อนนะ